ต้มไก่ต้มไก่ ต้มไก่ต้มไก่นี่ เห็นบ่นี่ไม่ยังนี่ นี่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 
สมุนไพร
สมุนไพรสมุนไพร โอ้ต้มไก่บ้านยังดีนะเนี่ยนะ ต้มไก่บ้านต้มไก่บ้าน
คือบ่พอสด
สมุนไพรสมุนไพร
ให้น้ำแห้งนี่คือบ่พอสด หมอพิเศษ
อร่อยอร่อยอร่อยไปดูต่อไปดูต่อ นี่ทอดปลาทอดปลา ทอดปลาทอดปลา อันนี้ผัดอะไรนะเนี่ย
ผัดกะเพราไก่
ผัดกะเพราไก่ ต้องเสียงดังๆถึงจะอร่อย แซ่บแซ่บแซ่บ